ห้าสี่สามสอง action ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะคะ ประจำไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เรามาพบกับ sector เกษตรและอาหารนะคะ ใน sector เกษตรและอาหารในไตรมาสสองผลประกอบการจะค่อนข้าง มีความหลากหลายพอสมควรนะคะ โดยไตรมาสนี้กำไรสุทธิของกลุ่มรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ลดลงค่อนข้างมากนะคะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year จาก quarter สองของปี สองสอง เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แต่ยังไงก็ตามนะกำไรสุทธิก็ดีกว่า quarter หนึ่งนะคะ ซึ่งขาดทุนประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ตัวที่ทำให้เกิดการหลากหลายอย่างนี้นะเป็นเพราะ ซี พี เอฟ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รวมงบของ ซี พี เอฟ เนี่ยทั้งกลุ่มในไตรมาสนี้จะมีกำไรสุทธิรวม หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะ ลดลง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะสำหรับตัว ซี พี เอฟ อย่างเดียวนะคะ ก็ผลประกอบการค่อนข้างมีความหลากหลายพอสมควร ขาดทุนสุทธินะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ลดลงเมื่อเทียบกับ quarter สอง quarter หนึ่งนะคะ ที่ขาดทุนประมาณ สามพัน ล้านบาทนะคะ เพราะว่ามีรายการพิเศษ รายการพิเศษมีสองรายการหลัก รายการแรกก็คือการบันทึกการเพิ่มขึ้นของมูลค่าสินทรัพย์หรือเรียกว่า Bio Gain นะคะ เกิดจากเรื่องของราคาหมูในเวียดนามนะคะ ที่สิ้นงวดเนี่ยสูงกว่ากลางงวด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องมีการบันทึกบันทึกมูลค่าของ Inventory ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการขายหุ้น ซี พี โอ ออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการ book gain นะคะ ถ้าไปดูผลการดำเนินงานปกติเนี่ยจริงๆแล้วไตรมาสนี้เนี่ย ซี พี โอ เอ่อ ซี พี เอฟ นะคะขาดทุนประมาณ สามพัน สามพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับ quarter สองของปี สองสอง ตอนนั้นกำไรตั้ง สี่พัน นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ quarter หนึ่งนะคะขาดทุนประมาณ สามพันเจ็ดร้อย จะเห็นว่าผลประกอบการน่าจะยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ เหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของราคาหมูของจีนนะคะ ที่ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็บริษัท High Life นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจส่งออกหมูนะคะ มาจากแคนาดาแล้วก็อเมริกานะคะ ใน quarter สองที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการทำรายการพิเศษด้วยนะคะ ก็คือเป็นการปิด plant นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้มีรายการพิเศษด้านค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ ขาดทุนเขาก็เลยเยอะขึ้นนะคะ ในส่วนของไทยยูเนียนนะคะ ในไตรมาสนี้เนี่ยกำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าทรงตัว Q on Q ถ้าเทียบปีที่แล้วก็หนังคนละม้วนเช่นเดียวกัน ปีที่แล้วเนี่ยตัว ที ยู เนี่ยมีเรื่องของธุรกิจสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ในเรื่องของทูน่ากระป๋องก็เติบโตด้วย แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ตัวอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นตัวดึงผลประกอบการโดยรวมลงนะคะ แต่ถ้าเกิดเทียบ Q on Q เนี่ยก็จะทรงตัวนะคะ เนื่องจากว่าทูน่ากระป๋องดีขึ้น แต่ว่า Red Lobster เนี่ยเขา turn จากกำไรเป็นขาดทุนเนื่องจากว่า seasonality นะคะ ส่วน GFPT นะคะ ในไตรมาสนี้กำไร สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ ลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าฟื้นตัว Q on Q นะคะ ที่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะเป็นเพราะว่าราคาไก่นะคะปรับตัวลดลง แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบปรับตัวลดลงปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่การที่ดีขึ้น Q on Q เป็นเพราะว่าเรื่องของการส่งออกที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอีก สอง ตัวก็คือตัว เอส ที เอ กับ ที วี โอ นะคะผลประกอบการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของ เอส ที เอ นี่มีปริมาณการส่งออกยางที่ลดลง ราคายางลดลง Margin ก็เลยลดลงนะคะ ในขณะของ ที วี โอ เนี่ยมีเรื่องของปริมาณการขายกากถั่วเหลืองที่ลดลงนะคะ แล้วก็ต้นทุนถั่วเหลืองเนี่ยราคามันลดลงไม่เพียงพอกับการลดลงของตัวราคาขายกากถั่วเหลืองก็เลยทำให้ Margin ค่อนข้างแคบ ส่วน เอ็น อี อาร์ นะถือผลประกอบการที่ดีกว่าตัว เอส ที เอ นะคะ โดยกำไรสุทธิของตัว เอ็น อี อาร์ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็เพราะว่าปริมาณการขายของเขาเพิ่มขึ้น Margin ก็เลยดีขึ้น จะเห็นว่าทั้ง เอ็น อี อาร์ กับ เอส ที เอ เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าปริมาณการขายแตกต่างกันนะคะ ทิศทาง quarter สามเป็นยังไงมั่งจะแย่อยู่เหมือนเดิมไหมนะคะ จริงๆแล้วโดยทรงเนี่ยปกติแล้ว quarter สามมันเป็น seasonal ของการส่งออกที่ดีขึ้นนะคะ Product Mix ของสินค้าที่ส่งออกก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มที่ Margin ดีขึ้นปริมาณมากขึ้นนะคะ ปีนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นล่ะค่ะนะคะเอ่อเรามองว่าตัว ซี พี เอฟ เนี่ยผลการดำเนินงานจะฟื้นตัว แต่เป็นการฟื้นตัวจากภาพของราคาหมูจีนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว High Life ที่แคนาดานะคะ ก็ผลประกอบการน่าจะดีขึ้นรวมทั้งในเรื่องของการส่งออกดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าราคาหมูไก่เนี่ยยังค่อนข้างเอ่อยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ในไตรมาสนี้ยังไม่ฟื้นตัวนะคะ ส่วน ที วี โอ นะคะ เรามองว่าผลประกอบการน่าจะดีขึ้นเนื่องจากว่าการขายน้ำมันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการขายกากถั่วเหลืองน่าจะดีขึ้นในช่วงของไตรมาสสามนะคะ ส่วน TU นะคะ แล้วก็มองว่าผลการดำเนินงานจะยังมีการเติบโตในช่วงของไตรมาสสามนะคะ โดย Product Mix ที่ดีขึ้น แล้วก็การขายทูน่ากระป๋องที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัว GFPT เรามองว่าน่าจะเป็นการ flat เนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยปริมาณการส่งออกที่เขาดีขึ้นในช่วง quarter สองและ quarter สามเนี่ยจะมีเรื่องของญี่ปุ่นนะคะที่เริ่มมีเรื่องของค่าเงินเยนอ่อนก็เลยซื้อไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่า GFPT เนี่ยอาจจะ flat flat นะคะเมื่อเทียบกับ คิว สอง ส่วนตัว เอ็น อี อาร์ เรามองว่า เอ็น อี อาร์ กับ เอส ที เอ เหมือนกันก็คือว่าปริมาณยางในปีนี้ใน quarter สามค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ปริมาณการส่งออกลดลง Q on Q นะคะ เนื่องจากว่าปีนี้นะเอลนีโนหรือว่าการมีภัยแล้งเนี่ยเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตยางก็เลยออกมาค่อนข้างล่าช้านะคะ ตัว เอส ที เอ เราคาดว่าอาจจะขาดทุน แต่ตัว เอ็น อี อาร์ เนี่ยจะกำไรแต่กำไรลดลง Q on Q นะคะ สำหรับภาพรวมของภาพรวมของปีนะคะ ในปี สองสามเนี่ยมีแต่เรื่องที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ไก่ส่งออกที่เคยดีช่วงต้นปีตอนนี้เริ่มซึมๆลงเนื่องจากว่าตัว ญี่ปุ่นนะคะค่าเงินอ่อนก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อเยอะนะคะยุโรปเองก็ยังซื้อไม่ค่อยเยอะเนื่องจากกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะส่วนราคาหมูไก่ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะคะเนื่องจากว่า supply ค่อนข้างเยอะแล้วก็กำลังซื้อเอ่อไม่ได้ดีมากนะคะในส่วนของต้นทุนเนี่ยตอนช่วงต้นปีต้นทุนสูงนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีการเบาบางลงแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่จะ cover ตัวราคาเนื้อสัตว์ที่มันปรับตัวลดลงนะคะเอลนีโญเกิดอะไรบ้างนะคะเอลนีโญในปีนี้เนี่ยโดนก่อนในเรื่องของผลผลิตยางทำให้ผลผลิตยางปรับตัวลดลงนะคะส่วนน้ำตาลเนี่ยอาจจะยังไม่โดนในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมๆของ sector เนี่ยเรามองกำไรสุทธิของปี สองสาม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะลดลง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ตัวที่นำการลดก็คือตัว ซี พี เอฟ ตัว เอส ที เอ แล้วก็ TU ก็ปรับตัวลดลงนะคะส่วนภาพของปี สองสี่ นะคะปัจจัยลบที่ยังอยู่ก็คือเรื่องเอลนีโญนะคะปีหน้าเนี่ยโดนทั้งยางแล้วก็น้ำตาลผลผลิตโดยรวมๆน่าจะลงคนละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะยางกับน้ำตาลต่างกันอย่างหนึ่งคือยางเนี่ยประเทศไทยเป็น leader ในตลาดโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยราคายางถ้าเกิดผลผลิตยางไทยลงเนี่ยภาพของตลาดโลกก็น่าจะผลผลิตลงด้วยราคาอาจจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวได้แต่ว่าต้องรอจังหวะในเรื่องของ demand แต่น้ำตาลเองเนี่ยประเทศไทยเป็นผู้ผลิตอันดับสามของตลาดโลกนะคะ ในรอบนี้เกิดเอลนีโญทำให้ฝั่งเอเชียนะคะหรือว่าไทยอินเดียแถวเนี้ย แล้งนะคะแต่ว่าทางบราซิลเนี่ยมีฝนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าปีสองสี่เนี่ยผลผลิตของบราซิลเพิ่มแต่ไทยลดเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำตาลก็อาจจะไม่ได้เด่นมากเรามองเป็นประเด็นทางด้านลบสำหรับธุรกิจน้ำตาลในประเทศไทยนะคะส่วนการฟื้นตัวของจีนก็ล่าช้าทำให้ภาพรวมของ demand ยางเนี่ยอ่อนตัวลงไปด้วยนะคะปัจจัยบวกที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะก็คือต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะปรับตัวลดลงก็คือถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองในอเมริกานะมีการปลูกที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ยิวดีด้วยเพราะว่ามีฝนนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าราคาถั่วเหลืองในปีหน้าน่าจะลดลง ราคาหมูไก่เรามองว่า finally แล้วน่าจะฟื้นตัวนะคะอาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสักธันวาคมนี้หรือไม่ก็ quarter หนึ่งปีหน้าเพราะฉะนั้นเรามองว่าปีหน้าเนี่ยราคาหมูไก่น่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจนี้ก็น่าจะมีการเติบโตฟื้นตัวได้ในปีหน้านะคะ ส่วนเรื่องของการส่งออกไก่นะคะญี่ปุ่นอาจจะต้องรอดูค่าเงินเยนแต่ยุโรปเรามองว่าจะมีการฟื้นตัวของ demand นะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยเรามองกำไรสุทธิของกลุ่มในปีหน้านะคะจะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็เป็นการเด้งกลับของหลายๆตัวที่ในปีนี้ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นตัว ซี พี เอฟ หรือว่าตัว TU นะคะเรามองว่าผลการดำเนินงานในปีหน้าน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้น top pick ใน sector นี้นะเนื่องจากมีความกังวลในเรื่องของ Soft Commodity แล้วก็ในเรื่องของจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกไปตัวที่มีความเสี่ยงเหล่านี้น้อยนะคะ Top Pick เราให้เป็น TU นะคะเนื่องจากว่าในภาพของการฟื้นตัวของเอ่อการการส่งออกของทูน่านะคะแล้วก็เรื่องของตัว demand ดีขึ้น ราคาทูน่าที่เคยสูงตอนนี้ก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงด้วยนะคะ เราก็เลยให้ตัวนี้เป็น top pick นะคะ fair price อยู่ที่ สิบหก บาทนะคะสำหรับตัวอื่นเนี่ยเราก็จะมองที่ GFPT เรามองว่าการส่งออกไก่ไปจีนยังยังมี room ที่จะดีได้นะคะ แล้วก็การแนวโน้มการเติบโตของไก่ไปยุโรปเนี่ยเราก็เลยมองว่าตัว GFPT เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าน่าดีน่าสะสมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Fair Price ให้ไว้ที่ สี่บาทยี่สิบ นะคะ ก็สำหรับ sector เกษตรและอาหารคงจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ